ถ้าเขาถามว่ากูไปไหนกูบอกกูเปิดแป๊บนึงนะให้จบ
ได้นะ
รถอุ้มมันมีเยอะกว่าเรานะดูทรงแล้วเนี่ย
ใช่ลุงรถแรงๆนั่นเลยเห็นพวกนี้บ่นตามไม่ทัน
พอสมันโคตรแรงอ่ะพี่พอสมันอ่ะแรงจัด
แล้วก็มีคันนึงอ่ะไอ้เหี้ย
กับรถไฟฟ้า
ไอ้ม็อกโคอ่ะไอ้บ๊อบมึงต้องเล่นมึงต้องประกบมันเลยนะไอ้เหี้ยเพราะว่ารถมันขึ้นเขาดีมากเลย
คือ
เล็กๆอ่ะ
คือเอาจริงๆนะพี่ผมตามได้หมดอะถ้าเล่นเขาอะแต่คือเวลามันบั๊มอะบั๊มมันไม่ค่อยไปเว้ยพี่
เข้าใจ
มันผมชนหิน
มึงก็ปืนบอกห้ายิงมันดิ
ได้พี่
แต่จริงๆอ่ะต้องเรียกไอ้เบิร์ดมานะแล้วก็เอามาลดให้คนในแก๊งเราใช้
เอาละเอาละเอาละ
ต้องเรียกเบิร์ดมา
เรียกมาดิเรียกมาดิ
พี่ว้าไปเซิร์ฟ area หน่อยพี่ตีเซิร์ฟ area อะ เซิร์ฟ area ไปบอกเขา
ไม่ยังไงก็ต้องเอารถไอ้เบิร์ดมาใช้มันมีอยู่ไอ้เบิร์ดต้องกี่คันน่ะสามคันบ้างหรือ2คันนี่แหละ
แจ็คเรียก
แจ็คเหม่อพี่แจ็คเหม่อแจ็คเหม่อ
แจ็คเหม่อครับ
อ๋อทันแล้ว เรียกโรเบิร์ตเลยเลวานดอฟสกี้อ่ะไอ้เนี่ย
ใช่ ตอนนี้เขาจะให้เข้าไปซ้อมอยู่พี่แต่ไม่รู้ว่ามันงองแงจะเข้าไปไม่ซ้อมหรือมั้ง
อะไรวะ
มันจะย้ายทีมไง
คนละโรเบิร์ตไอ้เหี้ยนี่
เอาเหรอก็พี่บอกเลวานดอฟสกี้
นักกีฬา
แล้วบัตรประกันใครที่ยังไม่มียังเงียบอยู่อีกวะเนี่ย
ใครยังเงียบอีกใครเหลือแบบใบนึง
อะจะได้ไปเทรดทีเดียวตอนนี้มีเงินกี่ใบอ่ะ
เย็นนี้ตอแหล
ไอ้จุกไม่เอากับอาเต๋ดิ
สองใบสองใบ
สองใบ
แล้วอยู่ไหน
เรื่องอีสปอร์ตครับลุง
อะไรนะ
ไปเอาบัญชีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่มีส่วน
ไม่ของพวกมึงกูเอาไปเข้าคิวอ่างอบนวดให้แล้วอ่ะ12คนอ่ะ
อ่างอะไรฮะอ่างอบนวดเลยนะไม่อาบด้วย
โชคดีน้อง
ว่ายน้ำในอ่างเลย
ก็เดี๋ยวพี่เปานำทัพ
ใช่
โอ้
ผู้จัดการ
ตัวนี้เรียกสองด้วยบอกให้ไม่เรียกหรอกหนึ่งอ่ะใช่ไหมพี่
เปาเป็นผู้กำกับ
อะไร
พี่บอกไป
ลุงผมมีข่าวอะไรจะบอกอ่ะ
ไม่พี่ไทยเปิด member
ลุง
ครับพี่ครับ
ผมได้ออกอายุน้อย100 ล้านว่ะ
เฮ้ย
จริงจริงเขาเพิ่งติดต่อมาเมื่อกี้ confirm แล้ว
ไม่แต่ว่าพี่อายุเยอะแล้วนะพี่ไม่ควรอายุน้อยร้อยล้านนะ
พี่อายุเยอะ
โอ้ลุงให้ผมออกเถอะเขาติดต่อมาให้ผมออกเถอะ
ไม่แต่พี่อายุเยอะแล้วนะ
คุณเปลี่ยนรายการหรือเปล่าคุณเปลี่ยน
ชื่อรายการ
อายุเท่าไหร่อายุ
100 ล้าน
โอ้
อายุเยอะ100 ล้านพี่
โอ้
พี่ไม่ใช่เด็ก15 16แล้วนะพี่
ผมออกเถอะ
โอเคไม่ชอบอายุเยอะอ่ะอันนี้กันรายการอายุเหลือน้อย100 ล้านโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคอย่างนี้ฟังง่ายกว่าโอเค
ดีด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เลิฟรอติดตามเลยช่องอะไร
ไม่รู้ว่าถ่ายเดือนหน้าช่องแคบก็เหี้ยแล้ว แหลมกุดโฮปมั้งไอสัตว์
อยู่แหละช่องแคบมะละกาดิทุกที
มันมีไอ้พวกอยู่ในไอ้ตัวสำรองแล้วมันอยู่ในเมืองปะ
พวกโมโหไงลุง
ผมชอบแบบพี่แวร์ครับลุงชอบแบบ
โมโหก็อยู่นะโมโหอะ
โอ้อยู่เหรอ
พี่แวร์ครับ ไหนอะ
ให้ผมโทรหาไหมครับ
แต่มัน
วาแวร์วาแวร์
มันจะเล่นเมื่อไหร่ไอ้โมโหหน้าเอานะ
เมื่อวานมันก็มาส่งถุงศพให้อยู่
ใช่ใช่
พี่แวร์ออกไปดีกว่ายังไม่สำรองเลยลืมครับสวัสดี
เอารถไก่เบิร์ดก่อนนะรอรถไก่เบิร์ดก่อน
อ๋อเหรอโมโห โมโหโมโห
ครับพี่เปา
มึงทำเฮียอะไรอยู่อ่ะ
ผมรับของ
เบิร์ดกำลังมาเบิร์ดกำลังมา
หรอ
ประมาณ
มาช่วยบ้ามาช่วยบ้ามาช่วยบ้ามาช่วยเจเคแป๊บนึงป่ะ
ไปช่วย
พี่ตูนจะเล่นไม่ใช่หรอ
เออมาช่วยเนี่ย
นี่มาแล้วพี่ตูน
เป็นงั้นแหละพี่ตูนน่ะ
ไม่มีอะไรเลยดิพี่
ฮะ
นี่ใคร
สวัสดีครับพี่
ไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ตูนไอ้ตีมันเซลพี่อ่ะพี่ตูน
เป็นภาระพี่หรอ
ไอ้แล้วเดี๋ยวมึงมาหากูหน้าบ้านดิมาหากูหน้าบ้านหน่อย
โม้ไปงั้นแหละ
มาหากูหน้าบ้านหน่อย
ต้องโดนตีนแล้วนะมึง
ต้องผมใหม่พี่โคตรเฟี้ยว
อันนี้ อันนี้ใครอ่ะ
ได้เลยไอ้สม
ผมยาวอ่ะ
พี่สมเหรอ
ทำแบบนี้แหละสม เออพี่ไม่เจอนาน
ไม่แต่
อันนี้ใครอ่ะ
แต่พี่ตูนยังไม่ได้ออกบัตรยังไม่ได้ออกไม่ใช่หรอเรา
พี่ตูนลองเปิดประตูพี่
พี่ตูนไปเปิดบ้านพี่ตูนไปเปิดบ้าน
อันนี้พี่ตูนเหรอ
ลองเปิดบ้านดู
สวัสดีครับ
พี่ตูนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
เปิดบ้านหน่อย
พี่ตูนลองเปิดถ้าเปิดได้พี่ตูนยังได้อยู่
แจ็คเดอะริปเปอร์
โอเคได้
ลุงผมลองเรียกมาโหมาแล้วนะลุงครับ
ได้ฉันใช้ได้
ไว้เปลี่ยนทรงผม
ไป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 
มีบัตรอยู่มีบัตรอยู่
เสียจัดเลยอ่ะ
เสียจัด
ขนาดไม่ได้ออนผมยังยาวเลยประเทศแม่งเจ๋งจัดไหวดัด เดี๋ยวมา
มันมีวิวัฒนาการการเส้นผมไง ที่ดู
แต่ไม่มาผมยังยาวเลยอะ
ไอ้มานี่ดิตัวอุ้มอ่ะ เดี๋ยวจะให้รถไอ้เบิร์ดแป๊บนึงนะใครเดี๋ยวให้เบิร์ดมันมาเลือกเองละน่าใครใช้รถมันไอ้เซิร์ฟไม่มาใช่ไหม
มาครับเซิร์กมาครับ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีนะครับไม่มีเปล่าใครรู้ไหมเซิร์กไปไหนน่ะ
ไม่รู้แต่มันมาแล้วผมเห็นมันอยู่
มันมา
ที่มีบัตรอยู่มีบัตรประกันอยู่
ไม่มี
ใครเอาข้าวมานี่นี่
เฮ้ยรถนั่งสี่ไม่ใช้แล้วนะรถนั่งสี่อ่ะห้ามใช้นะไอ้เฮียนั่งได้แค่สองนะ
เนี่ยอบอุ่น
เด็ดไอ้เบิร์ดมึงเลือกคนใช้รถมึงเลย
น้าสวัสดีครับ
เอาเลือกใครที่ใช้รถ
ได้เลยครับนะ
สวัสดีครับ
เอาไอ้พวกตัวอุ้มอ่ะออกไปยืนข้างหน้าดิพวกตัวอุ้มออกไปยืนข้างหน้า
ไม่ให้เบิร์ดมันเลือกเองเดี๋ยวให้เบิร์ดมันเลือกเอง
ผมอยากคุยแล้วพี่
เบาเพื่อนเบาเพื่อนผมโดน
ใครจะเอาข้าวบอกนะ
ไม่ได้เสียงไอ้เบิร์ดมันพูด
อ๋อกูว่ากูพูดไม่ได้ยินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเบิร์ดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
กูไอ้จุกจริงๆกูอยากให้มึงนะแต่มึงไม่ค่อยเข้าอ่ะ
เออจริงจริงจริงมันไม่ค่อยอุ้มด้วยเว้ยเพื่อน
เออมึงแบบทำงานไม่เต็มที่อ่ะ
ใช่ใช่
ใครมั่นใจว่า
ไปแล้ว
ใครมั่นใจว่าอุ้มเก่งเดินออกมาดิ
ตัวกูเมื่อไหร่สัตว์ในเทรนนิ่งไอ้เหี้ย10 win 10,000เอาป่ะไอ้สัตว์
มีรถแล้วผมมีแล้วผมมีแล้วผมมี48แล้วครับ
อะไรอ่ะลุง
ไม่ไปอ่ะเจ๊อ่ะ
ไม่อยู่เดือนเดียวทำไมความมั่นใจแกหายไปไหนอ่ะ
ไม่
ไอ้เนี่ยผมเนี่ย
ไอ้แป๊ะมึงก็เอารถไปดิแล้วมึงก็เอาC8ให้พี่เปาคืนแกไม่รถช้า
เอากูไม่ให้คนใหม่
เจ๊แฟงเจ๊แฟงเจ๊แฟง
ครับผมเฮ้ยใครอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เวทไอ้เวทไอ้ไลออน
UF มึงไปเอาดิมึงไปเอารถดิ UF อะเร็วๆเลยมึงออกมาด่วนเลย
ไอ้จุงจียังไม่มาเลย
นี่ไง
ด่วนเลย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 
โชคแมกลาเรนโชค
วินเทอร์เฟลเร็วน้องวินเทอร์เฟลออกไปด่วนเลยวินเทอร์เฟล
วินเทอร์เฟลเออเอาไปก่อน
ครับผมจะขับรถอะไรอ่ะใครมั่นใจอ่ะไอ้ชิโร่อย่างเงี้ยใครมั่นใจ
เดินเพื่อน
ขอคนมั่นใจเดินออกมาเดี๋ยวกูจะเลือก
ออนไป
เดินออกไปไอ้กั้ว
ไปออน
เดินออกไป
มาให้กูเลือกเดี๋ยวกูเลือกควายมันไม่คุ้ม
ถ้ากูเลือกไอ้กั้ว
เขาไม่ให้คนใหม่ครับ
กูเลือกไอ้กั้ว
ไอ้กลัวไม่มีรถเหรอ
จุกไปดิ
ไม่มันมีแต่ไอ้กั้วกูเลือกไอ้กั้วนะ
อุ้มอ่ะกู
ในความคิดกูอ่ะมันว่ามันนอนสอนง่ายอ่ะ
ใครขับรถลื่นๆได้บ้างลื่นๆมันมีรถลื่นๆกับรถคมๆอ่ะ
ไอ้กั้วไอ้กั้ว ไอ้กั้วเลือก
เอาอะไรเลือก
เอาลื่นลื่นได้อยู่ครับผมได้ผมได้
คันนี้เลยลื่นและแรง
ไม่ มันก็คมๆไงเนี่ยคมๆก็คันนี้ไปเลยคันเด็ดของไอ้เบิร์ดอ่ะ
เออนั่นแหละเลข
979ครับนะ
พี่สนใจไงพี่ก็อุ้มไม่ใช่เหรอ
อ่ะเหลือคันนึง
คันหนึ่งกูมองว่าชิโร่นะแล้วแต่มึงอ่ะแต่กูมองว่าชิโร่อ่ะ
ชิโร่ชิโร่กับเวทนี่น่าจะพอๆกันปะ
ไอเวทใช่ไอเวทก็ได้อยู่อ่ะ
ไลเนิร์ดอ่ะไลเนิร์ดอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยพูดอ่ะไอเวท
ไลเนิร์ดอ่ะไลไม่เอาคนพูด
เออไอเนิร์ดไอเนิร์ดก็ได้ไอเนิร์ดอ่ะ
ใครว่ากัน
คือเอารถไปอ่ะมันต้องสร้างประโยชน์ได้มากสุดอ่ะ
เอ็นจี
เนิร์ดมาคันนี้
เดี๋ยวพี่เนิร์ดเอ็นจี
เอาน้อง
เอ็นจี
ไอเวทไอเวทไอเนิร์ดกับไอชิโร่ใครจะเอา
ไม่ลองไปใช้ดูเผื่อชอบของแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะ
ไอ้เนิร์ดมันบอกยังไม่มีวอร์ม
รถอะไรครับ
ผมก็ได้ครับ
ลูกยับแล้วใส่อ่ะ
เลขอะไรชิโร่
เลข507ครับ507
อ่ะไปเบิกรถมา ของในรถพร้อมให้ใช้อยู่แล้ว มึงเลิกเข้าป่าแล้วเหรอไอ้บ๊อบ
เอา XE
ไม่แล้วไอ้บึงเนี่ย
เมื่อศึกต้องมาก็ต้อง
มึงปล่อยบอทไม่ได้เหรอเพื่อน
ไม่ได้มันมีสงคราม
โอ้ยสัตว์แล้วมึงเกี่ยวสงครามมึงไปช่วยไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
มันตีมันบัฟมึงพูดดิมึงขอดิเดี๋ยวกูมา
กูขอ
พี่ขอได้ไหมล่ะ
กูขอ
ตาต้องพรุ่งตาต้องมันมาลืนเพราะว่ามันจะจบตี 5พรุ่งนี้
โอเค
ไอ้โมโหอยู่ด้วยเหรอ
ดูว่ามันมีเวลาหรือเปล่า
คือตอนค่ำอ่ะผมอยู่ได้ครับผมอยู่ได้ครับตอนค่ำครับ
ตอนค่ำกี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณ
เอางานให้มัน
เอาชัวร์เลยคือ2 ทุ่ม
งานให้มันเอางานให้มันกูมีงานให้มึงทำ
ก็สวยอยู่นะ
ได้ครับ
กูมีของในคลังกับรถกูขายให้ได้ทั้งหมด60
FMJ ไหมครับ FMJ ไหมครับ
ก็ทั้งหมดเลย FMJ แล้วก็อะไรวะ
คือมีคนติดต่อซื้อรถ FMJ กับผมมาเยอะมาก
แวกเนอร์
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยโรเบิร์ต
แวกเนอร์ว่าไงน้อง
ได้พี่ได้เลย
มีเพชรมีเพชรในคลังอีกเป็นพันโอ้ยพี่ตูน
ได้ครับ
บอสพี่ตูนสวัสดีครับพี่
มาเนี่ยพี่ตูนสั่งมาเนี่ย
มาพอดีเลยสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับพี่ตูน
ใส่อะโรเบิร์ตไม่ใส่สูทอ่ะไม่ใส่สูท
ไม่ใส่เลยไม่ใส่เลย
กูไม่มีรถกูไม่มีรถ
พากูไปโดนห่อหน่อย
ลุงครับ
เดี๋ยวขอไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวขอ2 นาที
ไอ้ชื่อกูนี่อยู่ตัวหลักหรือตัวสำรอง
ตัวหลักพี่
ก็มันมีตัวสำรองแล้วนี่สล็อตสำรองอ่ะ
ตอนนี้พี่ยังหลักอยู่นะ
หมายถึงที่กูจะสื่อก็คือถ้ากูเข้ามาใส่สูทเล่นได้เลยหรือเปล่า
แต่เราพี่
ใช่ใช่ใช่
พี่
ใช่
โอ้โหนะครับ
ลุงอ่ะโอ้โอ้พี่รู้ว่าระบบเป็นไงลุงโรเบิร์ต
เฮ้ยสมแล้วก็เอาตัวสำรองออกกุญแจบ้านให้หมดเลยนะตัวสำรองอ่ะออกกุญแจบ้านให้หมดเลยเดี๋ยวมันมีประเด็น ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแต่ตอนเนี้ยเอาออกให้หมดเลย
กลัวมานี่
แล้วก็ไอ้ลุงทอมไม่ค่อยอยู่เอาลุงทอมออกก่อนก็ได้ลุงทอมแล้วก็ลูฟี่ยังไม่อยู่เอาออกก่อนเพราะว่าแล้วก็ไอ้บอยใช่สว
อีโก้อะไรน้องชาย
พี่ตูนเดือนหนึ่งรถผมเสร็จแล้วนะพี่เดี๋ยวไปซิ่งกัน
ผมหาเงินแดงไม่ทันผมเลยแต่ที่ชุบไม่ทันครับผมก็คิดว่าตีไม่เร็วขนาดนี้
ไอ้ไทยนับคนหน่อยไทยตอนเนี้ยเผื่อเกินมาแล้วซวยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเกิด
ผมคิดที่อะไรผมคิดที่อะไรกูก็บอกอยู่ว่าหลังการแข่งจบมึงก็ต้องเตรียมตัวแล้วอีกไทยเอ้ย
เดี๋ยวกูรับแล้วรับอีกไม่มีใครปล่อยเลยกูทำเงินเขียวจับกลุ่มให้หน่อยขอนับคนอีกทีจับกลุ่มให้หน่อย
เฉยๆว่าตายเปล่า
จับคุณห้า
มาทางนี้มาทางนี้
ข่าวว่าเรามาน้อยกันเหรอทุกวันเลยเหรอไม่หายไปเลยเหรอไม่เปลี่ยนเลย
สวัสดีครับพี่เบิร์ด
ไอ้มาดีไอ้มาดีพี่อมหากลุ่มเขาให้ได้พี่
ยังเป็นวัยรุ่น training อยู่ปะเนี่ยไปจีบสาวใน training อันนี้เลิกยัง
ไม่มีครับไม่มี
ไอ้มาดีมันเกินก็มากลุ่มนี้นี่
พี่โนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เกินแล้วมาดีเกิน
ครับสวัสดีครับ
นุ่นแบกลิงกับพี่โอมกันเนี่ย
อุ้ย30เฮียก็น้อยนะไม่เยอะแต่มันเอ้ยไม่น้อยแต่มันไม่เยอะนะ30อ่ะ
32ครับ
มาอย่าง
เฮ้ยได้ถ้าได้เล่น
ในบ้านอีกนะไอ้ไทย
ซิงซิมันมาเท่าไหร่ซิงซิมันมาเท่าไหร่อ่ะ
40
โห
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เบิร์ดต้องไปใส่ศูนย์แล้วพี่ว่าเบิร์ดอะ
33แล้วครับ
มันจะดีกับเมื่อวานอะที่มีเหลือ10 คนอะ
เมื่อวานกูโดนเมื่อวานนี้กูโดน15เคสนะไอ้เบิร์ด
มาอีกข้างหลังอีกเซิร์มาน่ะ
มันกากดเราเสียเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยมัน
เหี้ยเมื่อวานยังเหนื่อยสัตว์เมื่อวานนะ
กูไปเจอยูเป็ดโอซีมามันบอกว่าให้กูไม่ต้องเข้ามามันบอกกู
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่มันถามว่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะตีกับพวกมึงแล้วนะมึงจะเข้ามาหรือเปล่าบอกว่าเดี๋ยวกูแวะเข้าไปมันบอกไม่ต้องเข้าเดี๋ยวพวกกูเล่นกันก่อนมันบอกงี้
เท่าไหร่ไทย
ประมาณ34ครับลุง
นับขาดใครอยู่6คนวะ
สล็อต
สล็อตแค่นี้ครับมีแค่นี้
สล็อตมี34หรอ
คือเอาออกสำรองด้วยครับ
โอเค
ที่ผมใส่ชื่อพี่ตูนเข้าไปแป๊บหนึ่งครับว่างประมาณ2สล็อตครับลุง
อ๋อตอนนี้ว่าง2สล็อตแล้วโมโหนับยัง
ม่วงไอ้ม่วงมายัง
ไอ้ม่วงยังไม่มา
ไอ้จุงจีไงแจ็คจุงจีอ่ะ
ม่วงจุงหายไป2แล้วแล้วก็ใครอีกวูฟยูเดมอนเจแฟงอยู่วะ
ไอ้วูฟมัน cast นะก่อนหน้านั้นมันมาบอก
อยู่พี่
ไอ้วูฟ cast
แล้วใครอีกวะ
ครับเจสเจส
เออเจสอีกเป็น3คน
เออไอ้เหี้ยเจสหายตั้งแต่เมื่อวานเลยนะหายไปไหน
มันมาดึกน่ามาดึกวะเนี่ย
แต่ใส่ชื่อมโหเข้าไปเลยใช่ไหมครับ
เออใส่ชื่อมโหเข้าไปเลยไอ้มโหไปเสียตังค์ล้านนึงเองไม่มีตังค์
บัตร
ไม่มีตังค์แล้ว
บัตรยังไม่ออกครับ
อ๋อบัตรยังไม่ออกกันได้
ใช่ครับ
เพราะต่อไปนี้บัตรจะออกแล้วนะ
อ๋อเออ
แล้วก็เดี๋ยวไปแจ้งรายชื่อตัวสำรองออกให้หมดเลยเพราะเดี๋ยวมีประเด็นกันแบบว่าเออเยี่ยมมึงออกเลยที่ไม่เสียตังค์ล้านหนึ่งอย่างเงี้ยไม่ได้
ไอ้ไทยเดี๋ยว
ครับพี่เบา
ได้รายชื่อเสร็จได้ชื่อเสร็จส่งรายชื่อให้พี่ด้วยพี่ไปส่งที่
อย่างนี้โมโหต้องจ่ายตังค์ปะถ้างั้นอ่ะ
ไม่จ่าย
ต้องเสียไหมล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ต้องจ่ายแล้วหมายถึงรอบหน้ารอบหน้า
เขาก็กำลังเคลียร์สล็อตกันอยู่ครับ
ใช่เดี๋ยวเราเคลียร์สล็อตออกเลยเพราะว่าเดี๋ยวไม่แฟร์คนอื่นไง
โอเค
เพราะว่าตอนแรกของเรามันไม่ครบอยู่แล้วไงเบิร์ดเราก็เลยเอาไปสู่ตัวสำรองไงมันก็เลยทำได้แต่ตอนนี้ถ้ามันเกินเราก็ต้องทำอย่างนั้นนะ
คือเอาง่ายๆสำรองคือสำรองในใจเรา
ใช่สำรองในใจอะไรแต่ว่าสล็อตอะมันครบอยู่แล้ว40
โอเครู้เรื่อง แล้วเล่นสูตรเดิมไม่ได้เหรอเล่นแบบ กดกับเขาแล้วแบบว่าเอาคนเข้าคนออกอะไรอย่างงี้คือไม่ได้แล้วเหรอ
ใช้เหรียญอย่างเดียวนะครับ
ใช้เหรียญอย่างเดียวต้องใช้เหรียญไม่มีไอ้นี่ละต้องตีเหรียญล้านหนึ่งอย่างเดียว
ยังไม่ถึงเดือนเลยทำไมเปลี่ยนแล้ววะ
เอาช่องโหว่ครับช่องโหว่ของชอบอยู่แล้วพี่
โอเค รถอีก2 คันยังทำไม่เสร็จ
ที่เรามัน
ตอนนี้มันเล่นสไตล์แถวบ้านมันนะเว้ยบริเวณบ้านมันนะแถวเขาโอเคนะยอไอ้เขาค่ายทหาร
เขาค่ายทหาร
วนครับแล้วก็วนหน้าบ้าน
วนอยู่หน้าบ้านอ่ะแต่วันนี้
เขา dg
ใครติดบินบ้างตอนนี้
แต่ถ้าเราอุ้มมันได้อ่ะสักเคสหรือ 4-5 เคสอ่ะมึงเตรียมตัวดักหน้าบ้านได้เลย มันมาแน่ แต่ถ้าเราโดนมันก่อนอ่ะมันจะเล่นแถวนั้น แต่มึงต้องรวมกลุ่มไฟใหญ่เอามันนะเพราะมันบอมาแป๊บเดียวไวมากเลย
ติดบินนี่วอยังใช้ได้อยู่ปะ พวกติดบินอ่ะได้ลองยัง
ใช้ได้ครับพี่สมใช้ได้ครับแต่ว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้สักอย่างเลยพี่ รถก็เบิกไม่ได้
โดนปล้นอยู่แล้วไม่ต้องใช้หรอกใช้วออย่างเดียว
ยังไงมึงเนี่ยไอ้เซิร์ฟ
ขาด3สล็อตว่าง1ครับ
ยังไงเนี่ย
ว่างหนึ่งตอนนี้ใคร ตัวสำรองใครยังอยู่ในเมืองบ้างมีปะ
ไม่มีครับ
เก็บก่อน มีใครไม่มีรถใช้อีกบ้างพี่จะเอามี GTO จูนแล้วนะ อยากได้บอก
ไอ้รถกำอ่ะ GTO กับแท็ก
เจแฟงไงมึงจะ
ไหนเร็วกว่ากัน
ไงมึงเอา GTO พิติดิเดี๋ยวแฟง
เร็วกว่าเยอะพี่
เอาใช้เล่นรถดีๆไม่ใช่รถ
GTO พิติได้อยู่มึงเอาไปดิเดี๋ยวแฟง
ขาด3ว่าง1ครับสล็อต
ใครเบิกรถทำใครติดแบ็คลิสต์วะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเต็มตัวเลย
ลุงเรามีเงินงบกองคลังสำรองเคลียร์บินให้แบบไอ้น้อง
สำรองเราไม่มีเงินสำรองตอนนี้เราต้องหาใหม่เรื่อย
ๆเงินกูตอนนี้เงินกูเหลือ 60,000อ่ะไอ้เหี้ย
ทำไมชีวิตเราสารแต่หัวหน้าแก๊ง
กูจะขอไอ้สมแต่กูก็รู้ว่าไอ้สมน่าจะไม่มีให้กูใช้
ผมมีให้ลุงผมมีให้ลุงรู้ได้ไงผมมีให้ลุง
ขอหน่อยขอหน่อย1177ยอดแจ็ค
หัวหน้าแก๊งมี60,000
โคตรจนเลยไอ้เหี้ย
เหมือนไอ้บอลเลย บอลเหมือนไอ้บอล
เอ้ยเรามีเงินแล้วตอนนี้มี500,000แล้วเย้
โนมาแล้วพี่โน
สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวไป เอาของที่เลเวลล่าง เตรียมตัวถุงห่ไป
ไอ้แลมซี่อ่ะมันตั้งชื่อทวิตว่าแลมซี่แลมใจ
ใช่เหรอ
ไทย
ไหน
มันล้อหลอกมึงขึ้นอะไรขึ้นมาดิ
เข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทืบให้สัตว์เลยเด็กเหี้ย
ทุกคนเข้าวอด้วยนะ
แล้วติดตามพี่ตูนด้วยพี่ตูนอยู่ในบ้าน
ไปโชคดีเว้ยไว้ว่างๆกูเข้ามาช่วย
ไปเข้ามาเลยเบิร์ดไอ้เหี้ย
พี่มาไหนอะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยน้องเอ้ยน้องชาย
เสมอครั
ไม่เกินวันสองกันไม่เกินวันสองวัน
เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้องเข้ามาเลยน้อง
โอเคโอเค
พี่ตูนไอ้ตีอยู่นู่นพี่ตูน
หลับไปยาวๆเด้อ
ผมต้องเอาของไปขาย
โหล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 